สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีซึ่งเมื่อวานได้ลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SV League ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถ้าหากพูดถึงเปอร์เซ็นต์การตบของบุ๋มบิ๋มถือว่าดี แต่ว่าการรับเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋มมีปัญหามากนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาเปอร์เซ็นต์รับสูงมากๆ แต่ว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ได้เลย 3 คนที่รับเสิร์ฟให้กับทางฮิเมจิในนัดที่เจอ PFU นะครับก็จะมีโนนากะซึ่งรับสูงถึง 60.9% อีใจยองที่ลงมาแทนบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ลงรับได้ 30% ขณะที่บุ๋มบิ๋มเนี่ย 3.6% เท่านั้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าอุ้ยมันพอเจ็บหัวไหล่แล้วจะเกี่ยวกับการรับเสิร์ฟเลยมันเกี่ยวนะครับเพราะเวลารับเนี่ยลูกบอลมามันจะสะเทือน ดังนั้น ก็จะค่อนข้างเกี่ยวแหละ แล้วก็จะมีวัตานาเบะก็ลงมานะครับจะมีหลายคนเลยที่ลงมา นี่ก็ 41.7% คือเราจะเห็นได้ว่าฮิเมจิก็ใช้หัวเสาสลับกันไปสลับกันมานะครับเพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องของเกมรับเสิร์ฟอยู่แล้ว แล้วทุกคนเนี่ยทำได้ดีจริงๆจะโทษบุ๋มบิ๋มก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เชิงนะครับเพราะว่าก็เป็นทางโค้ชแหละที่เลือกเอาบุ๋มบิ๋มลงมาเพราะอาจจะมั่นใจแต่ว่าบุ๋มบิ๋มอาจจะยังไม่พร้อมซึ่งถ้าเป็นในสภาพที่แบบว่าเป็น full เป็นฟิตเลยนะครับฟิต 100% ของบุ๋มบิ๋มเนี่ยยังไงซะการรับเสิร์ฟไม่น่ามีปัญหา ตรงนี้หลายคนก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเพราะอาการบาดเจ็บหัวไหล่ของทางบุ๋มบิ๋มที่น่าจะยังไม่หายดีแล้วก็มีปัญหาเห็นได้ชัดจริงๆจากการรับเสิร์ฟแล้วเราก็เป็นห่วงพูดง่ายๆว่าเป็นห่วงแล้วจึงเนี้ยมันทำให้มีการพูดถึงกรณีของสมาคมที่มีการใช้งานบุ๋มบิ๋มในสภาพที่เราไม่รู้ว่ามีมากแค่ไหนแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเลยที่ผมมองว่าทางสมาคมต้องชัดเจนแล้วก็โปร่งใสนิดนึงก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักกีฬาควรจะออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าจริงๆกรณีบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ เราไม่ทราบอาการบาดเจ็บที่แท้จริงว่าประมาณเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้คุยกับทางนักกีฬาเยาวชนทีมชาติคนหนึ่งนานมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยผมทำคลิปใหม่ๆก็คือน้องก็ไม่ได้เล่นทีมชาติแล้วหรืออะไรแล้วผมก็เลยได้เข้าไปคุยกับน้องเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นน้องกลับมาเหลือเกินแล้วน้องก็เหมือนจะพยายามกลับมาโดยมีการเล่นในไทยแลนด์ลีกอยู่ประมาณสัก1 ปีนะครับแต่ว่าดูแล้วน้องไม่น่าเอาทางนี้แล้วแหละด้วยอะไรบางอย่างผมก็พยายามถามน้องครับว่าเป็นอะไรถึงไม่เล่นทีมชาติแล้วหรืออะไรต่างๆตัวน้องก็บอกว่าบอกไม่ได้เพราะว่าทางสมาคมไม่ให้บอกนี่คือขนาดไม่ได้เล่นทีมชาตินะครับก็คือเยาวชนทีมชาติก็จบไปแล้วน้องก็ไม่ได้ติดทีมชาติหรือว่าอะไรด้วยมันแสดงให้เห็นนะครับว่าทางสมาคมเนี่ยพยายามปกปิดอาการบาดเจ็บของนักกีฬานะฮะ ซึ่งไม่ว่าจะหลุดวงโคจรไปแล้วหรือว่าอยู่ในวงโคจรก็ตามหรือถ้าเกิดว่ามันเลี่ยงไม่ได้เห็นอาการบาดเจ็บมาชัดเจนหรือคนถามไถ่เยอะโดยเฉพาะเป็นตัวสำคัญอย่างกรณีบุ๋มบิ๋มเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่า สิ่งที่สัมภาษณ์ออกมาหรืออะไรเนี่ยบางคนไม่ค่อยเชื่อ เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันมีแค่นั้นหรอพูดง่ายๆว่าทางสมาคมเนี่ย ไม่พูดความจริงออกมาทั้งหมดว่าอาการบุ๋มบิ๋มประมาณเท่าไหร่เราจะได้เห็นแต่ข่าวประมาณว่า 90% แล้วใกล้หายแล้วรออีกนิดนึงเล่นได้หรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วทำให้ในการเล่น VNL ของบุ๋มบิ๋มเนี่ยมีปัญหานะครับซึ่งจริงๆหลายคนก็มีการแสดงความเห็นว่าไม่ต้องเอาน้องไปก็ได้ให้น้องพักแล้วก็ลองใช้คนอื่นเพราะเอาจริงแล้วในการเล่น VNL บุ๋มบิ๋มเนี่ยมีรายชื่อไปก็จริงแต่ว่า ไม่สามารถลงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับก็คือลงไปแล้วก็ตีไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้ดังนั้นโอเคสนามแรกอาจจะลองทดลองก่อนแล้วมันไม่ได้ก็ปล่อยไปเลยก็ได้แล้วก็สนามที่2สนามที่3เนี่ยเอาคนอื่นลงหรือแม้กระทั่งในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็เข้าใจนะครับว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยเป็นผู้เล่นสำคัญซึ่งตัวบุ๋มบิ๋มก็อาจจะอยากเล่นเองก็ได้หรือทางโค้ชอยากจะมีรายชื่อบุ๋มบิ๋มไว้เพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจแล้วก็ข่มคู่แข่ง <laughs> ซึ่งชื่อบุ๋มบิ๋มเนี่ยข่มคู่แข่งได้แน่ๆก็เลยเป็นไปตามนี้นะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายหรืออะไรต่างๆแต่เห็นได้ชัดว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่สามารถหายดีได้มันทำให้มีความกังวลในวอลเลย์บอลหญิงในโปรแกรมนานาชาติของปีนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ยังมีการแข่งขันอยู่เพราะบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ได้พักยาวๆสักปี2ปีอะไรประมาณนี้แข่งทีมชาติเสร็จก็ไปเล่นสโมสรถึงแม้ว่าจะมีช่วงพักแต่ว่าไอ้ช่วงพักที่ว่ามันไม่หายดีหากเอาคำพูดของทางโค้ชหรือว่าทางสมาคมอะไรต่างๆเราอาจจะมองว่าเฮ้ยก็บุ๋มบิ๋มใกล้หายดีแล้วนะ 99% เดี๋ยวพักแป๊บนึงเนี่ยน่าจะฟิตหรืออะไรประมาณนี้ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับหรือแม้กระทั่ง เล่นสโมสรเสร็จกลับมามีช่วงซ้อมหรืออะไรกับทางทีมชาติก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูหรือหายดีได้เต็มที่เหมือนกันนี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็ คือบางคนเนี่ยอาจจะรู้มานานแล้วแหละว่าทางสมาคมไม่มีการพูดอาการบาดเจ็บที่แท้จริงมันอาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับหรืออย่างกรณีที่ถ้าย้อนไปเลยอาการของเพียวอัชราพรคงยศนี่ก็น่าสนใจนะครับว่าเพราะว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยมีการบอกว่าเพียวอาจจะเล่นไม่ได้เล่น VNL ไม่ได้เลยก็คือของปีที่แล้ว 2024 นะครับไม่รู้ว่าหนักมากน้อยแค่ไหนเรารู้แต่ว่าเพียวเนี่ยติดเชื้อแล้วก็ไม่รู้เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ตอนนั้นญี่ปุ่นเขาระบาดกันหรือเปล่าเนื่องจากเพียวกลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีอาการซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะมันจะมีผลต่อกล้ามเนื้อของเพียวด้วยเรารู้ได้หมดนะครับเพราะว่า เพียวเนี่ยรู้สึกว่าจะพักไปประมาณ1สนามแล้วก็ กลับมาได้ประมาณนี้ แต่ว่าอาการหมดที่แท้จริงหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าทางสมาคมเนี่ยไม่อยากจะเปิดเผยทั้งหมดเพราะว่ากลัวแฟนวอลเลย์บอลจะมีความเป็นห่วงหรือกังวลหรือทำลายขวัญกำลังใจของนักกีฬากันเองหรือไม่นะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเพียวเนี่ยก็ นั่นแหละตอนนั้นมีบอกอยู่มีก็คือรู้แต่ว่าจะเกือบจะไม่ได้เล่นสุดท้ายก็ได้เล่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเพียวก็ไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะมันเกิดจาก กรณีแบบนี้หรือเปล่าหรือถ้าย้อนไปเลยนะครับก็คือกรณีของเตยหัตถยาบำรุงสุขซึ่งอาการเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเตยเนี่ยผ่ามาปุ๊บแล้วก็ กำลังจะ return พอ return ปรากฏว่ากลับมาไม่ได้ซึ่งจริงๆของเตยถือว่า ก็ค่อนข้างรู้ส่วนหนึ่งว่า มันไม่หายดีนะครับแล้วเตยมาให้สัมภาษณ์ทีหลังว่า เพราะว่าเราเร่งเกินไปเร่งที่จะกลับมาคืนสนามแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างอย่างกรณีแนนนี่ก็ค่อนข้างจริงๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนอยู่เพราะว่า กรณีถ้าเกิดว่าพักหลายๆ แบบพักแบบเป็นปีนะครับยาวๆเลยเนี่ยอันเนี้ยมันต้องสื่อสารกันตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่มีอาการนิดๆหน่อยๆหรืออะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีอาการแล้วดูเรื้อรังหรืออะไรเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยชัดเจนทำให้หลายคนไม่เชื่อใจการให้สัมภาษณ์ของทางสมาคมมากแล้วก็เป็นกรณีที่ ผมมองว่าถ้าอยากจะ มีการบริหารงานที่โปร่งใสหรืออะไรเนี่ยก็ควรจะออกมาพูดมากกว่านี้เพราะว่าดูแล้วรายละเอียดการบาดเจ็บของบิมเนี่ยมันอาจจะมี จุดที่สามารถลงลึกได้ว่ามันเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้นะครับทางฮิเมจิจะเจอกับ PFU ซึ่งผมมองว่าแนนน่าจะพัก <laughs> เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับก็ต้องลุ้นว่าบุ๋มบิ๋มลงมาจะมีโอกาสลงมาหรือเปล่าแล้วถ้าลงมาแล้วการรับเสิร์ฟจะดีขึ้นหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับ